เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ใส่ชุดนักเรียนเต็มยศสะพายกระเป๋าใหม่ ก็ต้องมาโรงเรียนสิ
อืมพวกแกเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม งั้นเราถือโอกาสนี้แนะนำโรงเรียนเลยละกัน
โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอสายบุรี สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปัตตานี และที่เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนเรามากที่สุดก็คือ โรงเรียนเราอ่ะเคยได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทมัธยมศึกษาด้วยนะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เนี่ยมีโครงการเด่นๆมากมายนั่นก็คือ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผลิตภัณฑ์บูดูแท่งที่ส่งออกต่างประเทศ ยังเป็นโรงเรียนมาตรฐานสู่สากลอีกด้วยนะ และสำหรับนักเรียนที่อยู่ห่างไกลหรือสะดวกที่จะพักนอนประจำอ่ะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ด้วยนะ หลักสูตรที่เปิดสอนก็จะมีหลักสูตรแผนการเรียนทั่วไป และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ในส่วนของหลักสูตรห้องเรียนทั่วไปของม.ปลายก็จะมีหลักสูตรวิทย์คณิต หลักสูตรสังคมภาษา หลักสูตรการงานอาชีพ พละศึกษา แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรอิสลามศึกษา เราจะสอนหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้มด้วยนะ ก็จะมีระดับอิสลามศึกษาตอนกลาง และระดับอิสลามศึกษาตอนปลาย ซานาวียะห์ สำหรับนักเรียนม.ปลาย เปิดสอนนักศึกษาวิชาทหารด้วยนะ ถ้าเธอสนใจอ่ะ อืม เนี่ยยังไม่หมดนะ ยังมีสวัสดิการดีๆให้อีกด้วย เช่น บริการห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องอาเซียน โครงการอาหารกลางวัน ค่ารถเหมาสำหรับนักเรียนม.ต้น สวัสดิการรักษาพยาบาล ประกันอุบัติเหตุ โครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี อุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน เครื่องแต่งกาย ทุนการศึกษาประเภทต่างๆ อาทิเช่น ทุนภูมิทายาท ทุนเด็กกำพร้า และทุนจากหน่วยงานอื่นๆอีกมากมาย
อ๋อ นี้นี่เอง
ที่นี่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารใครอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้ก็มาเรียนที่นี่สิคะ